เอาน้ำลง ศูนย์ประสานงานช่วยเหลือผู้ประสบภัย น้ำท่วมหมู่หนึ่งตำบลบ้านพึ่งบ้านพึ่ง
ตำ
ตำบลเหมืองง่า
บลเหมืองง่า
คือเป็นของบ้านกำนันเนาะว่า
บ้านต้นพึ่ง
สุดยอดเลยสุดยอด
กระจาย ไม่ถามว่าเมืองอ่ะมันจะมี3บ้านค่ะมันจะมีหมู่5หมู่1หมู่8ค่ะ
อ๋อตำบลเขานะ
ได้รับผลกระทบครับ
อ๋อเตโอโอเค
หมู่1หมู่5หมู่ 8
บ้านค่ะ
อ๋อ
ตำบลเหมืองง่าได้
หมู่1หมู่ 5หมู่ 8 ค่ะ
รับผลกระทบ 3 หมู่บ้าน
สามหมู่บ้าน
ค่ะ3บ้านค่ะ
ดีดีดีผู้นำอย่างอีสุดยอดเนอะ เป็นตัวแทนดูแลพี่น้องเจ้าบ้านอย่างเงี้ย
ค่ะก็มีมาช่วยกันค่ะ
ดีละเอามาช่วยกันอย่างนี้ อาจารย์ก็ทำถึงวันเดี๋ยวนี้เอาสตางค์ให้ละอ่อนเขาทำเตียน
จากวัดบรรพตสถิตเนาะ
อุโมงค์นะเตียน ศูนย์บริการประชาชนป้อมตำรวจแยกตำบลอุโมงค์อะ
ไม่หนู
เลยวัดสุวรรณารามไปหน่อย
ไม่ถามว่าหนูก็จะเอาจากของสภาองค์กรเนาะของชุมชนด้วยนะ
ต้อง
ก็มาเจอทุกวันเนาะเอามาเจอทุกวันค่ะ
ดีดีดี
ก็มาเจอทุกวัน
ดีละ
วัดบรรพตสถิต
นะ วัดบรรพตสถิตอาจารย์จัดรายการวิทยุขึ้นสีขาว
โอเคโอเคค่ะ
ปีที่พาตะวันซื้อเนี่ยผมไปเก้าวัดลำปาง
จำนี่
เก้าเลยครับไป
ไม่ ขอนี่อันนี้ทำกล้องหนึ่งเนาะเขาถามว่าโอเคค่ะ
ครับได้ครับ
มาค่ะ
สาธุสาธุสาธุใจนะ อาจารย์ประกอบนั้นอ่ะมาถ่ายด้วยกันหลายๆคน
เอาได้ 1 2 3
มา วีมาให้ลูกมันไม่ผ่านเป็น
ใช่ใช่จะได้เห็นมวลชน
มาไปห้อยไหม ช่วย
เยอะๆหน่อย โอ้บางหน้า
เอานะครับ1 2 3 1 2 3เดี๋ยวแหมกล้องนะครับ
ค่ะค่ะ
ถ้าไม่อย่าง
ค่ะหนูก็มาทุกวันค่ะหนูก็มาช่วยวันละ100กว่าห่อค่ะ
1 2 3 1 2 3เรียบร้อยครับ
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลาย
ก็ถามว่าเมืองอ่ะเขาจะมีอยู่ 3บ้านค่ะที่มันนักอะเนาะ
โมทนาสาธุ
เดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อย
มีมันก็มีผู้นำค่ะมีส
ขอสัมภาษณ์
นี่ผู้นำอ๋อสท
ทเนาะ มีสทของเขตหนึ่งเนาะ
อ๋อนี่นะ
อันนี้ของหมู่5นี่ของหมู่1เนาะ
อ๋อจะหมดเวลาแล้วนี่
ก็มี
ครับ
ฮะ
โอ้พระมูนี่โอเคค่ะอยู่กับเขาตลอดค่ะ
ภาวนาให้ได้เข้ามาแหม
โอ้น้องๆอยู่
ยังเอ๊ะยังเอ๊ะ
ไม่นะถามว่าน้องๆอยู่กับเขาตลอดค่ะ
ขอให้ได้เป็นนายก
โอ
โอเคสุดยอดค่ะสุดยอ้ด
เร็วๆเนอะ
อันนี้คือแม่หลวงกำนันเนาะ
อ๋อบอกค่ะไม่
อันนี้เป็น
คนใดแม่หลวงกำนันมีก็
หนูค่ะภาคประชาชน
ภาคประชาชนก็อยู่เคียงข้างกัน
ฮะ
ค่ะเคียงข้างเพราะ
มาตลอดครับ
อ๋อแม่หลวงอยู่ไหน
ว่าหนูเป็นประธานสภาขององค์กรภาคประชาชนค่ะ
แม่หลวงกะ อ๋อนี่เหรออ๋อแม่หลวงกำนันนี่
อันนี้แม่กำนันครับ
ค่ะ
โอ้แม่กำ
ก็ร่วมงานกันตลอดเพราะว่า
อันนี้ ผู้ช่วย
อ๋อแม่หลวงหัวยุ่งหัวยิ้มหมดแล้วอ่ะ
ค่ะ
เนี่ยกับเขาเนาะ
ไม่ค่ะว่าคือทุกภาคส่วนร่วมงานหนูไม่ได้นามของสภาองค์กรชุมชนค่ะ
อ๋อ มีส่วนร่วมเนาะดีมากดีมาก เพิ่งคือตั้งแต่ไปช่วยมาหลายตีหลายแห่งเนี่ยเข้มแข็ง
อ๋อค่ะ
เท่าที่ลงไปดูนะไปเจอกูจะไปซ่อหามปะ
อ๋อค่ะ ไม่
อาจจะว่า อาจจะเปิ่นตั้งอยู่จุดไก่ก็ได้แต่เขาปะเปิ่นแต่มาปะทีนี้
หนูก็มาทุกวันค่ะกับข้าวมาทุกวัน
ดีมากเลย
วันหนึ่งก็50วันละ100ค่ะ
มีการจัดระบบดี
อ๋อค่ะ
หนึ่งเรื่องทำอาหารเป็นศูนย์แล้วก็การกระจายอาหารรู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ
จะช่วยกันตลอด
ที่นี่เข้มแข็งค่ะเพราะว่า
แล้วพอดีก็มีตั้งกองทัพภาค
อันนี้ทหารวันผูกเจ้าก็จะกลับละวันผูกเขาต้องลุยกันเองล่ะ
ค่ายคาวิไลร7ครับเป็นก่อได้เอา
ค่ะ แกมาใส่ทราย
มาประสาน
ดู
แล้วก็ ไปแจกกับข้าวค่ะเอารถเอาเรือค่ะมาช่วยเขาค่ะ
ช่วยกันเนาะอันนี้เปิดจะมาห้ามเอาอีเนาะ
ค่ะสุดยอด อ๋อ
ครับ
ไม่กระเดียว
อันนี้นะ
เอาไปส่งก็มีครับ
พี่น้องชาวบ้านเขาเอาใส่เรือเอาใส่กะละมังน่ะไหลเป
เข้าไปอะไร
ไปส่งคือถึงมือพี่น้องชาวบ้านค่ะ
เนี่ย โอ้ตะกี้นี่
ค่ะ อันนี้คือเป็นจุดศูนย์รวมค่ะเป็นจุด
นี่
เจ้า
ศูนย์รวม
เอาเรือไปครับ
ค่ะเอาเรือไปค่ะ
ตะกี้ปอกกำนันก็ไปแล้วนะ
ค่ะ
นั่งเรือไปด้วยกันได้
ปอกกำนัน
อันนี้คือเป็นจุดศูนย์รวมกระเดียวก็เอาใส่
กับกำนัน นั่งเรือทหารนะเรือยามทหาร
เนี่ยค่ะเอาใส่รถพ่วงเอาใส่เรือค่ะไปถึงพี่น้องชาวบ้านค่ะ
โอ้นี่ มีรถพ่วงมีเรือ <laughs> มีขั้นตอนรถพ่วงจะส่งถึงที่บริเวณที่
ได้หรอ
ใช่ค่ะ
มัน มี
มีรถ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ถึงประตูบ้านจะว่าเป็นอยู่ในตำบลค่ะอยู่ในตำบลค่ะ
ครับเพราะ เป็นหมู่ห้าได้รับผลกระทบก่อนของเขาแต่นี่มัน
กระทบ
อ๋อ
มาจากหมู่ห้าแล้วเข้า
มานี่ค่ะ
มาหมู่หนึ่ง
แต่เฮาบา
แล้วไป
อ๋อ
ล่ากัน
กระจายเข้าหมู่แปดครับตอนนี้
เฮาช่วยกันเฮาช่วย
โอ้
ต้องพูด
กัน
ดีดีดีละ
รถแล้วเนาะ
ครับ
ดีละ
ค่ะ
มันไหลวนครับน้ำมันวน
อันนี้ก็เป็นสอท้องก็ล่ะ
อ๋อบอกค่ะน้องเป็น
ฮะ ประธานสภา
ประธานสภาองค์กรชุมชนค่ะ
นั่นล่ะ โอ้นี่
ก็คือเป็นผู้นำชุมชนเนาะทำงานเพื่อการภาคประชาชนค่ะ
มันเนี่ย เดี๋ยว
น้องเอามาช่วยตั้งแต่รอบแรกเนาะรอบแรกก็มาช่วยแล้วอันนี้มา3 วันแล้วค่ะ
นี่ละนี่ชุมชนเข้มแข็ง
เอากับข้าวกับปลามาช่วยกันค่ะ
ชุมชนเข้มแข็งสุดยอดมาก
เพียงพออยู่เนาะเยอะเนาะกับเขา
อ๋อ
อาหาร
ก็ถามว่ามีหลายภาคส่วนค่ะเดี๋ยว
น้ำดื่ม
จ้าจ้า
ตัวหน้าตรงนี้มาเขากระจายไปถ้าอันไหนมันวิทย์เขา
ดีละ
ตอนนี้
ก็เสริมกันไป
ศูนย์เนี่ยจะฮับที่บริจาคแต่ตอนนี้พอนั่นตัวนี้มันขึ้นมา
ค่ะ
ครับครับครับ
เรื่อยๆ แต่ผมเขา
มีน้ำอยู่ชุดหนึ่ง
ได้แยกศูนย์ที่ว่าจะทำอาหารเนี่ย
ครับ
ไปไว้ในวัดละตอนนี้นะครับ
ครับครับ
แล้วแต่ตัวนี้จะฮับที่ว่าเป็นเอามาบริจาค
นี่เหรอ
อันนี้
แล้วก็เอาไป
อ๋อ
ของวัด
กระจาย
ประตู
ครับ
พี่น้องชาวบ้านครับ
ต้นพึ่งนะ
ครับผมดีมากครับ
จ้ะ
วัดประตูต้นพึ่งเปิดพึ่งมาร้อย
อันนี้ของวัด เปิดบริจาคมาแห่งต่อเนาะ
ร้อยแต่ว่าอาจารย์
ครับแล้วก็
วัดประตู
ตะกี้แยกไป
อันนี้เป็นศูนย์ที่ว่า
ต้นพึ่งลำปาง
โอ้
ของเปิดตั้งรูป
รองรับบริจาค
อ๋อนี่เหรอนี่เหรอโอ้อันท่านขอ
แล้วก็ ทั้งที่ศูนย์ที่ว่าทำอาหาร
อ๋ออัน
คือย้ายไปที่วัดตอนเมื่อตะกี้นะครับ
ขอถ่ายรูปเป็นส่วน
ให้รูปของหลวงพ่อวัดประตูต้นพึ่งกันเนาะ
อ๋อของกูเนาะ โอเค ค่ะอ๋อ
อันลูก
อารมณ์ครับอันไอสี
ป่ะอันลูก
นี่เป็นอันนี้
เลือดหมูอ่ะ
เป็นการเป็นการขอเป็นการ
ให้ไม่หลวงกันให้ไม่หลวงกัน
เออเนาะ เออมาสะท้อมาสะท้อมา
ปี เอากล้องปีมาบ่
อันนี้
จะได้ให้เปิ
ค่ะ
กล้อ่ง
นได้หัน
โอ้ยของพี่เลยเนาะพอถามว่าเดี๋ยวเขาจะช่วยกันเนาะ
เจ้า
อ๋อเอาป้ายออก
ของหลวงพ่อเปิ่นเอาฮื้อบ้านร้อยถ้าขาดยังได้บอกได้
ใช่ใช่ เนาะ
ของอาจารย์ก็เอามาเพิ่มได้ถ้าสมมติว่าเขาขาดนะ
เออ
โอเค ค่ะของก็มีด้วยเนาะพอถามว่า
อ้าวน้ำ
ค่ะอันนี้ของเขาเป็นหน้าของหลวงพ่อมันเนาะ
อันนี้น้ำของหลวงพ่อวัดประตูต้นพึ่งนะ
โอเค ค่ะ
วัดประตูต้น
เอาละครับหนึ่ง
สุด
พึ่ง
สองสาม
ยอดเลย
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวขอแหมกล้องนะครับ
ได้เลยค่ะได้เลย
วัดประตูต้นพึ่งไป
สุดยอดเลยค่ะ
ประตูต้นพึ่งแล้ว
ปีนี้ผมไปประตูต้นพึ่ง
ตรงไหนคะท่านตรงไหนคะพระคุณท่าน
ดูติดท่ามาโอที่หิมมันป่าไม้ลำปางอ่ะ
โอ
ท่ามาโอถนนคนเดิน
้เจ้า
เอาละครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
โอ้เพิ่นมีการสวดมนต์ทุกวันครับครับ
เรียบร้อยครับ
โอ้ขอบคุณนะคะท่านขอบคุณนะคะ
จำได้ละประตูเติมพึ่งผมแต่ได้ที่ผม
ครับผม
เนาะ
ว่าไปเก้าวัดปีนี้ผมไปลำปาง
น่ะ อ๋อดีดีดี
เจ้าเลยครับ
หลวงพ่อเพิ่นมีเมตตาถ้าขาดยังไงบอกอาจารย์ได้
ครับ
อันประธานเอาเบอร์โทรไว้ครับ
วันนั้นไปจัดประธานชุมชน
เพราะถามว่านี่มันเป็นจุดกระจายเนาะเพราะว่าต้องเป็นประธานสภาองค์กรชุมชนเนาะ
สวดใหญ่ไงอย่างว่าที่วัด
เดี๋ยวจะมีมาอีกครับขอเบอร์ปีไว้
วัด วันนั้นผมไปจับวันนั้นเดียวที่อันวัดอย่างนั้นเป็นมันรวม
081
ว่า
ครับ081
183
183
8849ว่าพี่ต้อยเป็นประธานสภาองค์กรชุมชนของตำบลเนาะก็ประสานตึง
8849 อ๋อ 081 183 8849
ตะกี้ป้อมนั้น
8849ค่ะพี่ต้อยวรัญ
พี่
ยังเพิ่มจ้ะเอา
ญาค่ะ
ต้อยเนาะ
มาให้กัน
ประธานสภาองค์กรชุมชนของ
เอา ป้อมนั้น
ครับ
ตำบล
เดี๋ยวเบอร์ป้อมนั้นไว้เลย
ค่ะ
พี่ต้อย
เพราะถามว่าคือเขาทำงานร่วมกันหมด
ครับ
บอกว่ามันจะนักจะน้อยเนาะ อย่างน้องๆน่ะโอเคเลยสุดยอดเลย
แต่
น้องๆเขาเป็นสทเนาะ
ครับ
ทำงานร่วมกันมาตลอด
อันนี้
ตำบลเหมืองอ่ะ
เมืองง่าค่ะเมืองง่าประธานของพี่ต้อยเป็นประธานสภาองค์กรชุมชนตำบลเนาะอันนี้จะเป็นผู้นำ
ครับ
ตัวแทนซีหมู่บ้าน
เป็น
ครับ
ไปประกวดมาได้รับรางวัลมาเยอะแล้วนะ
รางวัลระดับประเทศ
เหรอ
ครับ
ค่ะระดับประเทศ
ครับเดี๋ยว
ว้าว
ตอนนี้
จะมีอันนี้
จะเป็นอาสาของระดับชาติแล้วตอนนี้เดี๋ยว
นี่เราเดี๋ยวฝากครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด
เอาเนี่ยเบอร์ป้อมนั้น
พอดีผมหมู่ห้าพี่เป็นไอเกี่ยวกับเย็บสลีที่นอนนะ
ครับ
พ่อกำนันตำบลเมืองง่า
ครับเป็นแบรนด์
อะไร
หน่อย 081
ขึ้นชื่อของ
อ๋อ
เป็น
ในตำบลแล้วก็ระดับจังหวัดแล้วครับ
หัตถกรรม ชุมชนค่ะ
882
ครับ
6098
เป็นอาชีพหัตถกรรมของ
พ่อกำนันกิตินะ
เปิ้นว่าอาชีพหัตถกรรม
ตำบลเมืองง่ายนะ
ครับ
ของผลิตภัณฑ์ชุมชัน
กำน นกิ 081 882 60 ครับผม
ก็เรียกวันที่ 21 ที่ไปฮับอาสาระดับชาติ
กำนันกิติ
แน่
ตำบลเมืองง่ายละ
ครับ
ครับครับ
ก็ยากอะเขาทำอย่างเงี้ยอะ
เดี๋ยวพอพระอาจารย์อาจารย์เป็นเดียว
มาพ่อถามว่า เขาทำอย่างเงี้ย
ครับ
เนาะปีบ่มีเงินเนอะแต่ถามว่าปีก็รวมกับน้องๆเนาะ
คือเขาคือช่วยเหลือชุมชนนี่คือเขาเป็นคนทำกับ
เนี่ยถามว่าถามมงคลเนี่ย ปีทำมาตลอด
เนี่ยพี่น้องชาวบ้านมันเลยถูกต้องครับ
อย่างเงี้ย
เพราะเขา รับใช้ประชาชน
กับเขาเอามาทุกวันวันหนึ่งเป็นร้อยๆหอถามว่า
สุดยอดสุดยอดทุกภาคส่วนช่วยเหลือกัน
ถ้าเราเหมือนมีพลังตัวเนี้ยถามว่าเอามาตรงไหนได้ รอบแรกรอบสองปีเอามาอยู่รอบสอง
ก็เลยส่ง ตะวาก่อนเลย
เอามานี่ทุกวัน
ออกรายการก็เลยอูกับ
ผมเขานี่มัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เปิ้ลว่าเลย
เริ่มทำกันมาตั้งแต่วันที่เสาร์เอ็ดมาครับ
น้ำ อะไร
จนเต้ามาเดียวเลย
อ๋อ
คือทำมาไม่ได้พักเลยนะครับ
ดีมากครับ
คือตอนแรกมันอยู่ฝั่ง
วิกฤตเนาะ
ว่าเอามาลง
พุ่น ได้รับ
บ้านเมือง
ฟังจาก 104 วัด
ผลกระทบก่อน
ครับ
ฝายหินได้
แล้วก็ทางพุ่นแห้งละ
เอาไปลงหมูงา ก็
ผมคิดว่าน่าจะมาถึงบ้านของเขาแต่มารอบสองนี่ขึ้นมาหมด
เอาของสภาลง เอากองกลางไปช่วย
อ๋อมันมาหนักเนาะ
ทั้งเพศได้รับผลกระทบเยอะมากเลย
มันจากเชียงใหม่ก่อยๆมาเรื่อยๆเนาะมวลน้ำเนาะ
ครับ แม่นแล้วครับ
ถามว่ากี่หมื่นกี่หมื่นแต่ถามว่าเขาเป็น
เดี๋ยว
ชมรมเปิดไง
น้ำยังเหลืออยู่
อ๋อครับผมได้
เดี๋ยวจะมาอีกเดี๋ยว
หรอ
ติดต่อทั้งปีทั้งปกกำนันครับ
โอเคได้เลยได้เลย
วันนี้เอามาบ่หมดว่ารถมันเตี้ยมันใส่ได้บ่เยอะ
พ่อถามว่า โอ้ได้เลยพ่อถามว่าน้ำมันต้องจริงต้องใจเนาะ
ลูกปุ้นมานะครับ
ใช่ใช่ลูกลำปางมาเลยเดี๋ยวกับบึงกลับลำปางมาแล้ว
โอ้ขอบคุณมากเลย
สุดยอดละสุดยอด
หันมาใส่
อันนี้จากที่ไหนก็เจ้า
ลำปาง
ลำปางเนอะ
วัด แกอยู่วัดบรรพตสถิตอาจารย์นะ
โอ้
วัดบรรพตสถิตที่ไกลสู่ราชการลำปางนะ
โอ้สุดยอดเลย
ครับ
แต่ว่าบ้านเขาก็วัดสันกับตองกับวัดอะไรอย่างนะแต่ว่าพี่ต้อยถือกับลงนี่มดก็ไปลงหัวอ่าง
อันนี้นะ พี่ ไฟ
มีติดตามที่ไหนก็จ้างเถอะแต่เคยมี
น่านไปเถิง ไอ้เจียงไฮ้ไม่สายไปหมดละเวียงกว่าเป้าในลำปางเขาก็มีเกาะค้าเนาะ
ครับ
ตำบลนาแสงนาแก้วท่วม
ทุกคนที่
แต่ว่าสาบตองเอามาลงเนาะทุกจานเอามาลงหาดปีกเลยเอา
พื้นๆเลย
ที่เสียหายกัน
ลงนี่ก็ลงหัวหาง
วันนั้นที่อุโมงค์เนี่ย
แต่ว่าคือสาบตองเอามาลง
กาเครื่องมันกาเครื่องทำใหม่ของแกเนี่ย
มาช่วยเพราะเครือข่ายของทุกเจ้าเขาเนาะคือนี่จุจานเคยเป็นประธาน
ราคาเป็นแสนไปอ่ะ เครื่องชะลุใหม่ อยู่หลังบ้าน
อบตเนาะ เพิ่นก็มีเครือข่ายเอามาลง
ตอนที่มันสะดวกก็
เห็นนะ
เป็นยัง
ใช่
เอาของอื่นไปเองนะ
เฮาก็คิดว่ามัน
เดี๋ยวมันมาไม่คืนไงล่ะ
มาเข้าอะไรไง
ใช่
ก็หน้ามันลุกไว้เดี๋ยวก็
มันลอดรางรถไฟมาน่ะมันลอดรางรถไฟมาน่ะ
แม่ปิงพวกเนี่ย มันล่อรางรถไฟมาแล้วเขาว่ามันใจโซนเฮาอย่า
มันจะไปไหนอ่ะ
ไปว่าเออมาเดียวนี่นะ
อ่า
ตังป่าเศร้าเจ้าพ่อด่าว่าเปิ้นสูบตะปุ้นมาเนาะ แล้วถามว่าตังหนองเจ้าคืนเปิ้นว่าให้เขาสูบ เราพูดกว่าว่ามาเดียวเนี่ยแต่เจ้าไปอยู่เนาะตังเหมืองพุทธเจ้า ตังเหมืองพุทธมาตังป่าเศร้าบัดนี้เนี่ยมันมาแหมเจ้าแต่เจ้าไปอยู่มันขึ้นมาแหมฝ่ามือตังเฮารถฝ่ามือ
น่ะ
ตังมันออกขึ้นมาฝ่ามือ มันก็เลยทรงตัวไง
มีเบอร์โทรกันแล้วนะโทรหานะ
อ๋อมีละค่ะ
เบอร์ปกำนันผมเมมไว้แล้วครับเดี๋ยวจะได้ผมจะติดต่อมากับปีตัว
ให้เปิ้นเอาไปแล้วค่ะ เนาะที่ต่อได้ค่ะ
ถ้าปกำนันว่างติดต่อปีเปิ่นปีต้อยเนาะ
ได้
อาจารย์080
โทรศัพท์นี่มัน
แต่ถ้าไปลำปางไปหาอาจารย์นะวัดบรรพตสถิตเป็นสำนักปฏิบัติธรรมแห่งที่ 4
ตะกี้ที่ตำบลอุโมงค์ที่ว่าสามแยกป้อมพะนะกู้ภัยอยู่หันแกห้อมไป
ไปอยู่ตรงไหนอะเจ้า
44
3,000เขาทำกับเขาหัน
อันนี้กำนันเนี่ยไปมีแจหน้าหมดอะเครื่อง
ขออาจารย์ไปตั้งซุปเปอร์ได้เลยไป
อ๋อ
ทำเฟอร์นิเจอร์เจ้า
ซุปเปอร์ถ้าอาจารย์เลี้ยวขวาไปแปะ
เครื่องยัง
เลี้ยวขวาไปศาลากลางเลี้ยวซ้ายมา
เครื่องทำเฟอร์นิเจอร์
อ๋อ
ตั้งหลังบ้านเนี่ย
เลี้ยวซ้ายมาเขา
เอ
ก็หมดอะ
เลี้ยวขวาเขาเลี้ยวซ้ายมาสองยูเทิร์น
าแต่หน้าหมดเลยนี่ โอ้โห
ของท่านศูนย์ยังว่าค่ะ
พระมหาสมชาติ
ดูเนาะ
มาโวยลงไปค่ะ
0
ครับ
080
080
88
88
44
44
173
173นี่เนาะ อ๋ออันนี้ของอันนี้
กู้ภัยก็ถามโทรไปถามขอน้ำเพิ่มเป็นเขาก็เฮ้ยเป็นกึ่งล้ำตะกี้ดีเหลือกึ่งลงเนี่ย
เดี๋ยวนะอันนี้ของพี่ต้อยเป็นประธานสภาองค์กรชุมชนของตำบลเนาะ
ดีละดีละ
ผมเมมเบอร์ไว้แล้วครับ
ค่ะ
ดีละติดต่อยเองอ่ะ
ค่ะพี่ต้อยถ้าถามว่าคือ
ใช่
ในเรื่องของภาคประชาชนเนาะ
ดี
คือทางตำบลเนี่ยเขาประสานหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชีพเรื่องเดือดร้อนเรื่องอะไรเนี่ยเขาช่วยกัน มาทุกวันเนาะ
กลางเต็นท์กลางน้ำ ตำบลเหมืองง่า ครับ อันนี้มันลดแล้วก็ครับ
เพิ่ม
ฮะเพิ่มกะ
แต่เดี๋ยวนี้ชงตัวนะ
อ๋อ
ชงตัวแล้ว
โอ้ มันไก่ก็ไม่น่าก็ครับนี่
มัน หลายสายมัน หนักเกิน
มัน มา
ครับ
โอ้ปลา ตัวใหญ่
เออบัดบาบันโอ้ย
เฮ้ยหมูกะ <laughs> นึกว่าปลา เอา
ลงไปนี่ทำเลิกสิ
แล้วครับ
กลางขาปะ
โอ้มีหมู่บ้านครับตรงไหน
มีอ่ะในอ่ะพูด ครับถุยบ้าใจดีไปเขาแล้ว
อ๋อติดไปตะกี้นะครับติเรือยางทหารเข้าเนาะ โอ้นี่ที่ว่าที่ทำการกำนัน ตำบลเหมืองง่า เป็นศูนย์ รวบรวม ช่วยเหลือ อาหารน้ำดื่มก็จะมา รวบรวมพร้อมกันนี่ครับ นี่แม่กำนัน
เดี๋ยวนี้ยังเขียนอยู่ที่ตำรวจให้หน่อยก็เอาตังค์มันสองรอบ
กำเนิดก็ทำที่บ้านเนี่ยกำลังย้ายไปวันนี้มันสะดวกเพราะน้ำมันอืดมันไม่เขาได้ใดวันค่ำ เลยย้ายไปที่วัดแล้วจุดนี้เขาหับนี่ดีกว่า
อันนี้คือก็ต้องว่ามันเป็นจุดศูนย์กลางเนาะของเนี่ยของบ้านกำนันเนาะ แต่ถามว่าคือเรามาเนี่ย มันยาว
ไปทำบุญกัน
ตอนนี้คือถ้าตำบลมันมีสามบ้านเนาะถือว่าคนเดือดร้อน ก็เลยก็มาปักหลักที่นี่
ก็ขึ้นหมดอ่ะแล้วก็สูบไกลออกไป
อ๋อสูบออกก็เลยแม่ ถ้าผมสูบก็ท่วมหมดเลยเนาะ
ท่วมหมดอะกับ
โอ้โห
แต่ว่าน้ำนี่มันขึ้นหมดอ่ะเนี่ย
มาจากเชียงใหม่แลนด์
เชียงใหม่แลนด์
มีน้ำมาขอเข้าห้องน้ำที่นี่
โอ้
มาค่ะคือมีเขาเรียกว่าชุดสุขภัณฑ์ที่สามารถใช้แล้วทิ้งได้ เอาไหมคะ
โอ้ยเอาค่ะอะไรก็ได้ค่ะอะไรก็ได้ที่ช่วยประชาชนเราได้
98 90เท่าไหร่นะหรือ80ชุดเลยค่ะประมาณเพราะมี100แล้วแจกไปแล้วเหลือ80ชุดโอเคนะโอเคยกลงหมดนะโอเค
ดีมากเลยครับ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวขยับรถให้ผมนิดนึงได้ไหมผมเอาน้ำมาบริจาคเดี๋ยวจะกลับแล้ว
ได้จ้ะได้จ้ะหนูเดินหน้าหน่อยลูกเอ้ยเราออกแล้วเดินหน้าจ้ะ เดินมานี่เลยลูกเดี๋ยวอย่าเพิ่งหนูอย่าเพิ่งรถ
อาจารย์อ่ะ เดี๋ยวผมนี่
<laughs> ขยับหน้านิดหนึ่งก็ได้ อันนี้รถเพิ่นจะเอาสุขภัณฑ์เคลื่อนที่มามอบให้ คนใจดีจากเชียงใหม่แลนด์ บริษัทเชียงใหม่แลนด์เรียบร้อยครับได้แล้วครับ บ้านของปอกกำนันเนาะที่ทำการกำนันตำบลเหมืองง่า อันนี้แม่ครัวกะนะ โอ้สาธุอีแม่ ตอนนี้บ้านปอกกำนันถูกล้อมแล้ว
ล้อมหมดแล้ว
โอ้อันนี้เป็นไดออมได้เนาะ โอ้บ้านปอกกำนันรอบๆบ้านปอกกำนันท่วมหมดละ มาเลยมาเลยมาเลยครับมาเลย
นี่วัดไหน
อันอยู่ปุ่นนี่แม่วัดบรรพตสถิตลำปางปุ่น อันนี้ก็อันสำนักงานของปอกกำนันกะ บ้านละตั้งหลายก็ของเปิ้นล่ะ โอ้เหมาะเดี๋ยวเปิ้นแปลงงามเด้นี่
งามนี่
ฮะ ปัดเถอะ รูปแบบงามขนาดนี้ แต่งเป็นนั้น เป็นหมวกนี่เนาะทรงหมวก สาธุเนอะขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆโยมแม่ สาธุเอาละจะไปอันเชียงใหม่ตอนหรือเปล่าเนอะสาธุครับ เข้าไปอันสันทรายกัน เรียบร้อยสาธุสาธุครับสาธุครับ บ้านปอกกำนันท่วมละเนาะตอนนี้เปิ้น ย้ายอัน ที่ทำการศูนย์บรรเทา ช่วยเหลือผู้ประสบภัยไปย้ายไปที่วัดเนาะ ทำอาหารจะไปทำกันที่วัดแต่วัดตอนนี้ข้าวกล่องยังมีอยู่ที่นี่อยู่ นี่คือน้ำที่ขึ้นสูง น้ำตอนนี้ทรงกลิ่นเหม็นละสถาเฮย เพราะว่ามันต้นไม้มันแก่น้ำ น้ำเสียน้ำเน่า แถวนี้ก็สูงละ <laughs> แม่ โอ้ต้น ลำไยแจ่น้ำเพิ่นจะหลอดก่อนนะ แจ่หลายวันละ ในบ้านนี้ก็เต็มหมดนะฝั่งนี้เต็มไปเลยน้ำ อ้าว จบภารกิจสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะหลายช่วงเพราะว่ามีหลายตอนนะ และจะได้เดินทางไปทำธุรกิจต่อไป